วันนี้ผมก็จะพามาชมบรรยากาศยามเช้านะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากอีกนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เราผ่านนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะครับ เราผ่านทุกวันทุกวัน เราก็จะเก็บภาพความสวยงามมาฝากเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เช้าๆอยู่นะครับ บรรยากาศวิวทิวทัศน์แถวบ้านนะครับ ทางกลับบ้าน ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เช้าๆมาเราก็จะได้ยินเสียงนกเสียงกานะครับ ร้องนะครับ ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สวยแตกต่างกันนะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ แสงพระอาทิตย์เขาจะขึ้นทางนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ แสงสีแดงเขาจะค่อยๆขึ้นมาทางนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ เราก็จะเก็บมาฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เช้าๆมาบรรยากาศแต่ละวันแต่ละวันแตกต่างกันนะครับ เราก็จะเก็บมาฝากทุกๆวันนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็อย่างที่บอกทุกๆครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นตาลที่เรียงรายขึ้นนะครับ ขึ้นติดต่อกันสวยงามเลยนะครับ แต่ละต้นแต่ละต้นเขาก็มีความสวยงามของเขาแต่ละต้นนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ท้องฟ้าวันนี้ไม่มีเมฆนะครับ ไม่มีเมฆเลยนะครับ เหมือนจะร้อนเลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับ ต้นตาลสูงสวยเด่นเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม